สวัสดีค่ะ วันนี้นกพามาชมโครงการ Boathous Hua Hin นะคะ โครงการติดทะเลใกล้สนามบินหัวหินเพียง 1.5 กิโลเมตรค่ะ โครงการนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ในเรื่องของส่วนกลางที่มากถึง 40% หน้าหาดกว้างถึง 80 เมตรค่ะ สระว่ายน้ำในโครงการนะคะ ยาวถึง 200 เมตรเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าชายหาดจนถึงตรงกลางโครงการค่ะ วันนี้พามาชมตึกนี้ค่ะ ตึกนี้คือตึก The Legend นะคะ มี 159 ห้องค่ะ สูง 18 ชั้นค่ะ ห้องนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 66 ตารางเมตรค่ะ กล้าการันตีราคาที่ดีที่สุดในโครงการตอนนี้คือ 5 ล้านบาท ห้องนี้เลยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ห้องนี้มีแอร์ไดกินทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ห้องนอนอย่างละ 1 ตัว ห้องนั่งเล่น 2 ตัวค่ะ มองออกมาเห็นวิวทะเลชัดเลยค่ะ ในโครงการจะมีบ้านเดี่ยว มีทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วส่วนกลางก็จะแยกกันทุกตึกเลยค่ะ จะมีฟิตเนสแล้วก็ห้องสมุดทุกตึกเลย จัดวาง layout ดีมากๆนะคะ ห้องนอน master จะมองเห็นวิวทะเลนะคะ ชัดเจนเลยค่ะ รวมถึงห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ วิวทะเลสวยมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้ เฟอร์นิเจอร์ครบเลยค่ะ โซฟา โต๊ะทานข้าว เคาน์เตอร์ครัว เคาน์เตอร์ครัวจะมีเตา2หัวนะคะ พร้อมตัวดูดควันค่ะ layout ดูกว้างมากเลยนะคะ จัดวางดีจริงๆค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ห้องนี้ใครสนใจติดต่อเบอร์นกด้านบนได้เลยค่ะ หรือจะเข้าทางเว็บไซต์ premierpropertyhuahin.com ก็ได้เลยนะคะ